จากกรณีสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กหานลำเจียก ซึ่งเป็นเส้นทางสัญจรหลักของประชาชนหมู่ที่ 6 ตำบลทุ่งหลวง เชื่อมต่อหมู่ที่ 12 ตำบลคลองฉนวน อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เกิดการทรุดตัวสร้างความเสียหายที่โครงสร้างด้านบน ไม่สามารถใช้สัญจรได้ ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน เกิดความไม่สะดวกในการเดินทางและการขนส่งผลผลิตทางการเกษตร องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี จึงได้บูรณาการการทำงานร่วมกับเทศบาลตำบลทุ่งหลวง ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ ดำเนินการก่อสร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กหานลำเจียกหมู่ที่ 6 ตำบลทุ่งหลวง เชื่อมต่อหมู่ที่ 12 ตำบลคลองฉนวน อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ขนาดกว้าง 7 เมตร ยาว 30 เมตร ใช้งบประมาณ 3,288,888 บาท และขณะนี้การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้ประชาชนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำให้ประชาชนในตำบลทุ่งหลวงและตำบลคลองฉนวน ได้รับความสะดวกในการสัญจรไปมา อันทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อไป